สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียและจากเมื่อวานนี้เราทำข่าวนะครับเรื่องการก๊อปกันเนี่ยของไทยกับกัมพูชาก็รู้ว่ามันเป็นประเด็นมายาวนานนะครับเขาก็บอกว่าเราก๊อปเขาเราก็บอกว่าเขาก๊อปเราซึ่งมันก็ชัดเจนหลายๆอย่างนะครับคงไม่ต้องพูดว่าใครก๊อปใครอะไรยังไงโดยเขาก็อ้างเรื่องวัฒนธรรมนะที่มีความคล้ายคลึงกันก็อาจจะมีบางเรื่องที่มันตรงกันบ้างนะคลิปก่อนก็ทำเรื่องแม่หนุนนะครับหนังที่คล้ายคลึงกับแม่นาคก็ไปเจออีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีความคล้ายคลึงกันกับกรณีนี้นั่นก็คือเกาหลีกับจีนจริงแล้วเกาหลีนี่ก็ค่อนข้างได้รับอิทธิพลจากจีนมาเยอะนะฮะขึ้นชื่อว่าแผ่นดินใหญ่นะเสื้อผ้าหน้าผมศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นประเด็นพิพาทกันมานานก็มีสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับไทยเราเหมือนกันเนื่องจากเดือนนี้นะครับเป็นเดือนของวันขึ้นปีใหม่ของจีนนะนั่นคือตรุษจีนที่เราบางคนเพิ่งแบบไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองสำหรับคนที่มีเชื้อสายบางคนไม่ได้มีเชื้อสายด้วยแต่ว่าก็รู้สึกเคารพนะต่อประเพณีตรุษจีนนี้มันก็คล้ายๆกับคริสต์มาสนะคริสต์มาสในบางคนก็แบบว่าชุ่มชื่นหัวใจอะไรอย่างงี้นะแม้ว่าเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่ไทยถือว่าเป็นประเทศที่ให้ความเคารพในนานาชาติแต่จีนนี่ก็คือรู้จักกันดีซึ่งสื่อของจีนเนี่ยออกมาชื่นชมครับว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาคนดังหลายคนเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนี้และนักแสดงชาวไทยก็ต่างสนับสนุนวัฒนธรรมจีนพวกเขาไม่เพียงแต่เฉลิมฉลองภายในเท่านั้นแต่ยังโพสต์รูปไปยังแพลตฟอร์มต่างประเทศอีกด้วยไทยแสดงถึงทัศนคติชัดเจนต่อวัฒนธรรมดั้งเดิมและตบหน้าเกาหลีที่ขโมยวัฒนธรรมอย่างรุนแรงซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องเนี่ยฮะเขาก็พูดถึงดาราในประเทศนะฮะหลายคนออกมาแต่งกายงามประดุจนางฟ้านางสวรรค์เนี่ยฮะแต่ละคนแต่ละท่านนะเผยแพร่ประเพณีของตัวเองออกไปสู่สายตาชาวโลกจีนก็ยกย่องว่าดาราจีนท่านนี้มีความวิจิตรงดงามนอกจากนี้เธอยังถือโครงกรในฤดูเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในมือของเธอส่งเสริมวัฒนธรรมดั้งเดิมรากฐานวัฒนธรรมของจีนเสริมความงามอันลึกซึ้งของเธอนอกไปจากนี้นะนอกจากดาราในประเทศแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าแปลกใจคือมีดาราหญิงต่างชาติช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมของจีนอีกด้วยเช่นดาราสาวชาวไทยเอาตรงนะมีหลายคนมากไม่ใช่แค่ดาราสาวชาวไทยนะมีแบบประชาชนธรรมดานี่แหละก็แต่งกายเป็นจีนนะฮะชุดของจีนเฉลิมฉลองเช่นกันเขาก็พูดถึงใบเฟิร์นนะฮะนี่ฮะบอกว่าเธอได้สวมชุดจีนเธอยังอวยพรปีใหม่ด้วยดวงตาอันเป็นประกายของเธอทำให้ผู้คนเต็มไปด้วยพลังเชิงบวกเธอหน้าตาดีจริงๆสมควรได้รับการยกย่องแม้ว่าเธอจะเป็นดาราไทยแต่เธอชอบจีนอยู่แล้วโดยทั่วไปดาราไทยจะเป็นมิตรกับจีนและจะเฉลิมฉลองวันตรุษจีนก็เป็นแบบนั้นนะครับอย่างดาราศิลปินเราก็ไปโด่งดังนะในต่างประเทศไม้ The Angel ไม้พิรัตนะ บี เค พี เอ็น นี่แอดเพิ่งเจอเขาที่คอนเสิร์ตเจโชร้องเพลงได้สุดยอดมากคือวัฒนธรรมจีนเนี่ยมันก็มาพร้อมกับบางครั้งนะหนังซีรีส์เช่นเดียวกันเนี่ยคุณดูนี่คือจอมยุทธเด้ลุงไหมอ่ะแกยังแต่งเป็นจอมยุทธเออ อ้าวต่อข่าวเขาบอกว่าจริงๆใบเฟิร์นนี่ก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกันนะแต่ไม่แน่นอนเธอสนับสนุนแน่นอนแล้วก็สื่อจีนบอกว่าซีรีส์นะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของเธอได้รับความนิยมในจีนชื่อที่เขาเรียกใบเฟิร์นนี่นะเซียวซุยนะเซียวซุยเซียวซุยเออก็บอกว่าชาวจีนเนี่ยยกให้เธออยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเธอรู้ดีว่าแฟนๆชาวจีนชอบเธอดังนั้นนี่ถือเป็นคำชมประเภทหนึ่งในความจริงแล้วไทยเนี่ยถือว่าทำดีเพราะแตกต่างจากเกาหลีที่ชาวเน็ตรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่ขโมยวัฒนธรรมของเราในปัจจุบันชาวเกาหลีจำนวนมากลอกเลียนวัฒนธรรมนางฟ้าของจีนวัฒนธรรมโบราณดาราเกาหลีจำนวนมากไม่เพียงแต่ลอกเลียนแบบสไตล์ของจีนเท่านั้นแต่ยังอ้างว่าวันปีใหม่ถูกคิดค้นโดยคนเกาหลีพวกเขาสับสนนิดหน่อยอย่างไรก็ตามชาวเน็ตเชื่อว่าการกระทำของพวกเขาไม่ได้ช่วยให้เกาหลีใต้มีเรื่องของวัฒนธรรมที่เข้มแข็งหากเกาหลีใต้ยังยืมวัฒนธรรมมาจากจีนพวกเขาก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ยกเอานะฮะวันตรุษเกาหลีอะไรเงี้ยมาเป็นประเด็นในขณะที่ดูเวลาที่ดาราไทยโพสต์ครับ Happy Chinese New Year ในขณะที่เกาหลีเนี่ยเป็น Korea New Year นะฮะอ้าวก็ว่ากันไปเป็นเป็นเรื่องของเขาภูมิภาคเขาของเราเนี่ยก็เพื่อนบ้านใกล้ๆเรานี่เองที่ <laughs> เป็นประเด็นนะฮะเออมีเรื่องวัฒนธรรมนี้ก็มีกันทุกภูมิภาคจริงๆนะฮะแน่นอนถ้าใครที่สร้างมาเขาก็ย่อมรู้สึกเคืองอยู่แล้วอะนะถ้าคุณมาก๊อปปี้กันดื้อๆแต่นี่เขาชื่นชมครับชื่นชมไทยที่สนับสนุนวัฒนธรรมของชาวจีนไม่ใช่มาก๊อปนะฮะอย่างถ้าได้รับอิทธิพลก็บอกว่าได้รับอิทธิพลเออเหมือนกับมาจากอินเดียนะรับอิทธิพลจากอินเดียอะไรเงี้ยเราก็พูดไปตามนั้นจะมาบอกว่าเป็น original มันก็โหมีการฉุนนะแบบนี้นะอ่ะก็ว่ากันไปดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับแอดมินด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ